ไฟล์เมนูครับ M E N U นะครับ dot php นะ แล้วก็เปิดแท็ก php เอาไว้นะครับ จริงๆ ลิงก์เนี่ยเป็น เอช ที เอ็ม แอล ก็ยังได้นะ เดี๋ยว เอช ที เอ็ม แอล ดีกว่า เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดานี่แหละ แล้วก็ อ่า ลิงก์นะแท็ก A นะครับ อันนี้เป็นดูข้อมูลนะครับ ดูข้อมูลนะ จากนั้น อ่า อันนี้เป็นกรอกข้อมูลนะครับ ก็ copy วางได้เลย อันนี้เป็นกรอกข้อมูลดีกว่านะ ข้างบนนะครับ อ่ะ พิมพ์ไว้เท่านี้นะครับ กรอกข้อมูลเนี่ย เราลิงก์ไปที่ไหน อ่า ต้องลิงก์ไปที่ index นะครับ ดูข้อมูลลิงก์ไปที่ไหนครับ เออ select dot php นะครับ เห็นนะ พอเราได้เมนูตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็จะเอาไฟล์เมนูเนี่ย ไปเรียกใช้ในทุกๆหน้านะครับ เราจะ copy อย่างนี้ไปวางทุกๆหน้าก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้วิธี include เอานะครับ เช่น เอาไว้ตรงไหนดี นะ อันนี้ได้ไหม ลองดูนะครับ จริงๆผมต้องเปลี่ยนไฟล์ index เป็น พี เอช พี ด้วยนะ ถ้าผมจะ include นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนนามสกุลไฟล์ตรงนี้นิดนึงนะ เป็น พี เอช พี ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจาก อ่า ก็เป็น include นะครับ เดี๋ยวบรรทัดเดียวก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามันไปวางใส่ในหน้าพวก select ด้วยนะครับ ในหน้า select นะ ต่อจาก include ก็ได้ครับ ต่อจาก connect นะ อ๋อ อันนี้มันเป็น อ่ะแบบนี้นะครับ ลองกด save แล้ว run ดูครับ เห็นไหมกรอกข้อมูลก็ลิงก์มาที่หน้าฟอร์มอ่ะเดี๋ยวอันนี้น่าจะลิงก์ผิด เพราะว่าเราลิงก์เป็นไฟล์ index แล้ว เอ้ยไฟล์ พี เอช พี แล้วนะครับ ไม่ใช่ เอช ที เอ็ม แอล แล้ว ก็เปลี่ยนใหม่ กด save นะครับ ก็ back กลับใหม่ โอเค ถ้าคลิกกรอกข้อมูล มันก็จะมาหน้าฟอร์ม ถ้าคลิกดูข้อมูลก็จะมาหน้า select นะครับ หรือจะใส่ บี อาร์ ลงมาหน่อยก็ได้ก็ดีครับตรงนี้ จะได้ตกบรรทัด ใส่เส้นด้วยก็ดีครับ ใส่เส้นเท่าไหร่นะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเซฟเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะโชว์ข้อความตัวนี้แล้วก็จบ มันจะไม่ไปต่อถูกไหม เราจะเอาใหม่ เราจะทำให้มันกลับไปที่หน้าดูข้อมูล เซฟเสร็จไปดูข้อมูล โอเคไหมครับ โค้ดที่ใช้ในการดูข้อมูลนะครับ ก็ผมคอมเมนต์บรรทัดนี้ไว้นะ หายเลย โอเค เราจะใช้คำว่า header ครับ header นะ เอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงหลังจากที่มันเช็คการ query ครับ header วงเล็บ ตามด้วย location ครับ colon แล้วบอกด้วยว่าจะให้มันไปที่ไฟล์ไหน ดูข้อมูลเราไปที่ไฟล์ select ถูกไหมครับ dot php ครับ จบแล้วเนี่ย อ่า ผมทดลองเซฟดูนะครับ บอกข้อมูลดูนะ new new อ่า new post แล้วกันนะ โดย โดยใครดี จี แอล วี จี แอล Google นะครับ กด post ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ข้อมูลก็จะมาเลย มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้า select เลย หลังจากที่เราเซฟเสร็จนะครับ อ่าดูโค้ดเลย แค่นี้ครับ